อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ
ไปไป
ส่วนใหญ่เลยตื่นเช้ามาหนูจะตื่นมาทำกับข้าวถ้าเกิดอยู่คนเดียวแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าไปโรงเรียน บางทีก็เดินไปโรงเรียนบางทีก็นั่งรถไปแบบพ่อแม่มาอยู่พ่อแม่ก็ไปส่งหรือก็อาจจะนั่งรถเมล์ไปอะไรอย่างนี้หรือก็ถ้าเกิดว่าสายจริงๆก็นั่งวินไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูก็จะทำกับข้าวก่อนก็แล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อ๋อดูของเต็มตู้เลยแม่หนูซื้อไว้ให้ เมื่อวานแม่เพิ่งมาค่ะก็เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรกินดี
อืม
เอ่ม มีไข่มีผักมี ไข่แตก ปกติหนูไม่ทำไข่แตกนะหรือเปล่า ถูกเลยอาจจะดี หนูอยู่คนเดียวมันก็จะเป็นนี้แหละแบบ มันก็จะแบบเซอร์เซอร์ซาซา คือ รู้สึกเสียเวลามากเลยปกติถ้าเป็นปกติหนูอาจจะทำเร็วกว่านี้เพราะว่าไม่งั้นสายแน่ หนูทำมีดบาดตัวเองบ่อย
เหรอ
ใช่
เมื่อกี้ก็ไข่แตกมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่น่าเพราะว่าหนู จะระวังตัวให้มากที่สุดไม่อยากแบบเออเออ
กินอยู่ห้องนี้คืออยู่กับใครบ้างหรือว่าอยู่คนเดียว
ปกติจะอยู่คนเดียวค่ะจะมีพ่อแม่สลับมาหากันบ้างเพราะว่ามีอีกบ้านจริงๆหนูมาจากสุพรรณค่ะบ้านอีกบ้านก็เลยอยู่ที่สุพรรณก็เลย
แล้วส่วนใหญ่คือเราอยู่คนเดียวมากกว่าหรืออยู่กับ พ่อแม่มากกว่าเปอร์เซ็นต์ของการอยู่ที่นี่
ส่วนใหญ่จะอยู่คนเดียวมากกว่าค่ะเพราะว่าก็ไม่อยากให้เขาแบบทิ้งบ้านที่สุพรรณมาคอยดูหนูอะไรอย่างนี้ หนูไม่ใช่คนกรุงเทพค่ะ เกิดแล้วก็โตที่สุพรรณเพิ่งจะย้ายมากรุงเทพตอนม.4 ค่ะ ก็ช่วงแรกๆที่มาก็มี homesick มั่งค่ะ คือด้วยความที่ตั้งแต่แบบเด็กจนโตเราอยู่ที่สุพรรณอยู่กับพ่อแม่มาตลอด แล้วแบบพอย้ายเข้ามากรุงเทพอยู่คนเดียว อยู่ในห้องแคบๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกแบบแปลกๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเราขาดอะไรไปบางอย่าง กลับมาเปิดประตูห้องก็เจอแค่เฟอร์นิเจอร์ในห้องแคบๆ รู้สึกเหมือนอะไรแบบมันถาโถมเข้ามาหาเราเงี้ย แล้วแบบมันไม่มีคนอยู่แบบรับฟังเราอะไรเงี้ยค่ะเหงานะ แต่ว่ามันก็ต้องทำตัวให้ชินนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องระลึกไว้เสมอว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยคนเดียวเนี่ยเรามาอยู่เพราะอะไร เรามาอยู่เพื่อที่จะสอบเข้ามาอยู่เพื่อไปโรงเรียน แล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อยู่คนเดียวไม่เป็นไรหรอกกินข้าวคนเดียว <laughs> จากบ้านมาค่ะตั้งแต่ม.4 ตอนนี้ก็เกือบ3 ปีแล้วค่ะ อยู่ในห้องเงียบๆก็เกิดอาการแบบคิดถึงบ้านทำยังไงอ๋อก็นั่งอยู่เงียบๆบางทีก็เปิดเพลงแล้วแบบบางทีนอนอยู่เฉยๆก็นั่งร้องไห้แบบคิดถึงบ้านหรือว่าแบบเอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมแบบอะไรมันรุมเร้าเราอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีคนที่แบบ คอยรับฟังเราอะไรเงี้ย
มี moment นั่งร้องไห้ด้วยเหรอ
มีค่ะแล้ววันนี้พูดน้ำตาก็เริ่มคลอแหละมีความเซนซิทีฟสูงนั่นแหละ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เดินมาโรงเรียนก็ดีเนาะแบบได้เจอสิงสาราสัตว์น่ารัก กระรอก ตาโตมากเลยอ่ะ
<laughs> เดินมองเรียนวันนี้เจอสัตว์สองชนิดและสองอย่างแล้วนะ
ใช่ตอนแรกเจอแมวแล้วก็เจอกระรอกแบบใกล้ชิด เจอเพื่อนด้วยเจอเพื่อน โย่สวัสดี เจอกัน เดี๋ยวจะไปตึกเรียนค่ะ ตอนเช้าจะมีพูดเสียงตามสายค่ะ เรียกว่าอินเตอร์คอมเป็นการพูดประกาศหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คณะภารกิจของหนูเป็นคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็เหมือนได้มาลองทำงานแบบเหมือนสาขาหนึ่งของนิเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็แบบ ได้ทำให้เรามีประสบการณ์ว่าแบบเราอยากจะเลือกสาขาหรืออยากจะเลือกเอกไหนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่หนูมาซ้อมพูดก็จะอยู่ที่ห้องนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้พี่ขออ่านประกาศแรกนะแล้วก็ขอพูดเพลิน
ได้
อันนี้คืออ่านอยู่หรอ
ไม่อันนี้ก็ดูเฉยๆ
อันนี้เรียงไว้ยังอ่ะ
อันนี้วันนี้คือมันมีแค่2แผ่นอะสองอันนี้แนะแนวอันนี้กิจการนักเรียน
วันนี้มีมากี่คนอ่ะ
วันนี้เหรอจริงๆประมาณ 3-4 คน แต่เดี๋ยวมา
โอเค
สู้ๆค่ะ
เบอร์สมัครแสดงเพื่อมาช่วยกันทำให้งานประเพณีกีฬาในครั้งนี้น่าจดจำรับนักเรียนทุกระดับชั้นจำนวนจำกัดหากมีข้อสงสัย เพิ่มเติม ทำไมมันลบแล้วดำขึ้นล่ะ แปมอันนี้เขาพูดแค่2 วันเองอะเขาพูดวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ซึ่งมันปิดเทอมพรุ่งนี้ปะมันมาเรียนสุดท้ายวันพรุ่งนี้
ไม่พรุ่งนี้อ่านต่อดิ
ไม่แต่มันแค่เขาเขียนมาแค่2 วันเองเขารับสมัครแค่2 วัน
ก็แค่นั้นนะก็ไม่งั้นเดี๋ยวก็มีประกาศในลงในเน็ตเลยอยู่ดี
เนาะ
ลาเป
กำลังจะไปไหนครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะไปห้องที่พูดจริงนะคะคือจริงๆห้องนี้เป็นห้องที่ค่อนข้างจะมันไม่ใช่ความลับแต่ว่ามีคนส่วนมากไม่รู้ว่ามันเป็นห้องที่เอาไว้พูดอินเตอร์คอมค่ะ เพราะมันเป็นห้องเล็กๆแล้วก็ไม่มีใครสังเกตแต่ว่าหนูรู้ <laughs> ว่าเป็นคนอ่าน สวัสดีค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2559 มีประกาศต่างๆจะแจ้งให้ทราบดังนี้ ประกาศจากกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ฝ่ายการแสดงการแจ้งในพิธีเปิดงานกีฬาประเพณีเตรียมทหารเตรียมอุดมครั้งที่ 33 เปิดรับสมัครนักแสดงเพื่อมาร่วมกันทำให้งานกีฬาประเพณีในครั้งนี้น่าจดจำ รับนักเรียนทุกระดับชั้นจำนวนจำกัด แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานกีฬาประเพณีเตรียมอุดมเตรียมทหารครั้งที่ 33 ด้วยกันนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่นางสาวชนชิยาพลพินิจชัยห้อง 942 และนางสาวณัชชารักษ์บขวัญกิจนิรันดรห้อง 443 ค่ะ
ออกไป
ประกาศจัดงานแนะแนว 1 Asia Youth Exchange Program in Science ระหว่างวันที่ 22 ถึง 29 ตุลาคม
พูดผิด เมื่อกี้ก็แบบมี dead air แบบ พูดแบบขาดช่วงนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกว่าเราพูดผิดเนาะ <laughs> แกเมื่อกี้พูดผิดอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะใช่ไหมแกรู้สึกผิดฉันอ่านชื่อเขาผิด
ไม่
พูดผิดไม่เป็นไรหรอกมันผ่านมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคนมาอ่านใหม่แล้วก็อ่านถูกมากกว่าเดิมใช่ไหม
โอ๊ยโทษโทษ ดีงาม
คุณเปรมครับเมื่อกี้กินอ่านเป็นยังไงบ้างครับเสียงของเรา
ก็ตามสไตล์เขาว่าพี่เขาอ่านธรรมชาติเขาอยู่
ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่า
โอเคแต่จริง
เมื่อกี้ก็พูดผิดนิดเดียวน้องก็ไม่มีอะไรป่ะน้องโปรกว่าฉันแล้วอ่ะ
เออ เออ ใช่ เห็นด้วยหมายเลขหนึ่ง
แก่แล้วพี่แก่แล้วให้อภัยพี่ด้วย <laughs> นิดนึงเนาะเออไม่เป็นไรก็ดูพี่เป็นตัวอย่างแล้วก็ตอนที่อายุเพิ่มขึ้นม.6
โอ้ย
เหมือนพี่ก็อย่าไปเหมือนพี่นะ <laughs> นั่นแหละ ไปเรียนกันนะเดี๋ยวสายเดี๋ยวสายนะ
ใช่อ่ะมองเลยได้ไง
ตอนนี้กำลังจะเริ่มเรียนวิชาอะไรหรอ
เดี๋ยวต่อไปเรียนวิชาจีนกับคนจีนค่ะแต่ว่าตอนนี้รออาจารย์อยู่ก็เลยแบบเปิดเพลงเล่นอะไรอย่างงี้ค่ะ
从我的世界里没有一丝
为什么你们不唱哦？他们要我们一起唱，你们知道就行了。
อันนี้เพลงอะไรยังไงเนี่ยร้องได้ทุกคนเลย
ก็เป็นเพลงที่เหล่าซือเขาเคยสอนตอนม.4 แล้วออกข้อสอบด้วยแบบให้เติมคำลงไป ซึ่งตอนนี้ก็ร้องได้ทุกคนแบบมาเลยมาเลยร้องได้
เป็นเทคนิคของอาจารย์เขาเองใช่ไหม
ประมาณนะคะมันก็ช่วยแบบให้แบบจำศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ฟังสำเนียงของเขาด้วยเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงแบบเพลงเศร้าค่ะแบบเหมือนแบบเลิกกันไปแล้วแต่ก็ยังนึกถึงคนอยู่อะไรเงี้ยเนาะ
坐下。在河北的山海关是中国的第一关，
关是什么意思啊，老师？
关就是关卡，都没有泰国的这么火。
老师，那个 Rubik 啊有 o-net 的啊，你要考 o-net 吗？还是只要 pat？
太多了，
刚才说什么？
以前考试以前我都会。
连中国人也不会做。
哦，不是，还有一个
ออกหมดเลยทุกอย่าง
是
那个基础读本有吗？
基础读本有。
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ก็คุยเรื่องข้อสอบ final ค่ะก็ออกเยอะมากมีออกวัฒนธรรมด้วยแล้วก็แบบมีหนังสือสี่เล่มที่เคยสอบไปเมื่อกลางภาคที่แล้วก็ต้องเอามาสอบอีก
基础读本里面有很多内容要考，因为我们今天是最后
สอบเยอะมาก
ทำไมถึงเลือกเรียนภาษาจีน
一天。
หนูว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่มีความสำคัญแล้วก็มีคนใช้เยอะก็เลยคิดว่าน่าจะสามารถนำไปใช้ต่อยอดได้เยอะในช่วงมหาลัยแล้วก็ช่วงการทำงานค่ะ pat จีนที่จะใช้สอบนิเทศมั่นใจไหมก็ในระดับหนึ่งส่วนตัวทำข้อสอบเก่าแล้วก็ได้คะแนนแบบประมาณ200ต้นๆซึ่งเราตั้งเป้าไว้ประมาณ240คะแนนก็คิดว่าถ้าตั้งใจอ่านก็คงจะน่าจะทำตามเป้าหมายได้อะค่ะ
同学们再见。
โหย เรียนจบแล้ว
เป็นยังไงบ้างการเรียนของ
กี้เรียนประวัติศาสตร์จีนภูมิศาสตร์จีน แล้วก็แบบความรู้ทั่วไปแบบเยอะมาก ซึ่งแบบมันออกใน PAT หลายข้อแล้วก็ออกยากด้วยแบบระเบิด เราชื่อเติงไหวเซี่ย ว่าถ้าจะเข้านิเทศต้องใช้ PAT เยอะมากๆ ก็เลยค่อนข้างจะแบบเททุ่มเทให้ PAT อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูสอบแค่ GAT แล้วก็ PAT จีนแค่สองอย่างค่ะ แบบจะได้ทุ่มให้มันเต็มที่อะค่ะ
อืม แล้วกับภาษาจีนเราเป็นไงบ้างช่วงนี้
กับ PAT อ๋อก็ทำข้อสอบเก่าแล้วค่ะ แล้วก็ต้องช่วงนี้ก็แบบเก็บเนื้อหา เก็บความรู้ทั่วไป เพราะแบบหนูตั้งเป้าไว้แบบ240ไงก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของประเทศส่วนใหญ่มันอยู่ที่ 80อะค่ะ240ก็คือมันก็สำหรับหนูก็ถือว่าเยอะมากๆ
การเตรียมตัวช่วงนี้จะเป็นการตะลุยโจทย์นะคะแล้วก็เก็บเนื้อหาแบบความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับภาษาจีนอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทวนศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างแล้วก็ทำข้อสอบเก่าทำไปเรื่อยๆอะค่ะ
นี่เป็นเด็กหลังห้องแล้วเนี่ยใช่ไหม
ก็ไม่นะเพราะว่าหนูอ่ะ มีแถวข้างหลังสุดอีกนู่น
<laughs>
แถวรองค่ะ
เอ้ยเขาบอกว่าเด็กหลังห้องจะแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้
No ที่นี่คือไม่ว่าจะนั่งตรงไหนคนก็ตั้งใจหมดของอย่างนี้มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่นั่ง
<laughs> เด็กเตรียมอุดมเป็นเด็ก
เนอะ
เออหรือยังไงเออแล้วคิดว่าความจริงมันเหมือนกันไหมเนี่ยเอง
หนูว่าเด็กเตรียมไม่ใช่เด็กเนิร์ดที่เอาแต่เรียนอย่างเดียวนะเพราะว่าโรงเรียนเรามีกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็แบบมีอะไรที่แบบส่งเสริมให้เราได้ทำเยอะแยะมีการเล่นดนตรีกีฬาชมรมนั่นนู่นนี่เยอะค่ะเราก็ยังมีอย่างอื่นที่แบบ ที่สามารถพัฒนาศักยภาพเราได้ด้วย
เราคิดว่าอะไรที่ทำให้เด็กแบบเด็กเตรียมมีชื่อเสียงทางด้านแบบเออการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเรื่องของความขยันตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะสอบเข้ามาในเตรียมเนี่ยเราก็ต้องมีความขยันที่จะอ่านหนังสือที่จะสอบเข้าหนูเนี่ยหนูไม่ได้เก่งเลยแต่ว่าหนูคิดว่าตัวเองมีความขยันแล้วก็พยายามที่จะสอบติดที่นี่พอเข้ามาที่เนี่ยเราก็แบบรู้แล้วว่าจะต้องอ่านหนังสือยังไงแล้วก็สามารถแบบนำมาไปใช้กับการสอบเข้ามหาลัยได้
อยู่ในห้องเรียนเราเป็นแบบเด็กแบบไหนแบบชอบซักถามหรือแบบอะไรยังไงเออเกมอยากรู้
เวลาอยู่ในห้องเรียนเนาะก็ชอบแบบชอบแซวอาจารย์เช่นแบบถ้าเรียนกับอาจารย์ที่แบบยังหนุ่มๆสาวๆอยู่ก็แบบอาจารย์ปล่อยแบบเผลอเว้นช่องว่างให้เราเล่นมุกได้ก็จะเล่นมุกกับอาจารย์เงี้ยไม่ให้มันแบบห้องแบบเงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยเล่นกับอาจารย์ค่ะ เพื่อนหนูหายไปไหนหมดไม่รู้
วันนี้นะคะหัวข้ออบรมเรื่องแรกเลยนะคะของโรงเรียนเนี่ยการสอบตั้งแต่ยุคหินในประวัติศาสตร์จีนจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ8ข้อ เฮ้ย12ข้อ12ข้อ
ไม่มี unseen ใช่ไหมอาจารย์ไม่มี unseen อาจารย์
ไม่อังกฤษเนี่ยให้อินเดียเยอะมากอย่างเช่นให้เรื่องอะไร
เธอได้กับเขาไม่ร้องก็ได้
เย้
ก็จะเดินกลับบ้านค่ะกลับเลยเพราะว่าจะแบบรีบกลับไปนอนเล่นไปอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ความฝันสูงสุดของหนูในสายอาชีพอะค่ะก็ อยากเป็นนักข่าวหรือว่าแบบนักการตลาดแบบนักประชาสัมพันธ์ในองค์กรหรือว่าบริษัทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูว่าการที่เราจะได้เข้าถึงผู้ที่แบบสนใจในแบบบริษัทของเราเงี้ยมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการทำงานนะคะซึ่งทำให้เรารู้สึกมีแบบ passion ในการทำงานและทำให้เราแบบมีแรงกระตุ้นตัวเองที่จะทำให้เราอยากทำงานอยู่เรื่อยๆอะค่ะ สำหรับคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะถามว่ามีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับคณะภารกิจเท่าไหนก็ เต็มร้อยหนูสามารถให้ได้90เลยเพราะว่า หนูดูคณะนี้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วและคิดว่าก็คงยังไงก็คงจะไม่เปลี่ยนแล้วก็ยังไงก็คงจะต้องเข้าคณะนี้แน่นอนและคิดว่าถ้าเกิดได้เข้าไปก็คงจะ ไม่ผิดหวังกับการที่เลือกคณะนี้ของตัวเองค่ะ
มินเพิ่งตื่นขึ้นมา ตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวลงไปอ่านหนังสือ เคยถามคนอื่นอะไรเงี้ยว่าแบบอ่านตอนไหนดีสุดบางคนก็บอกว่าแบบอ่านก่อนนอนดีอย่างแบบพี่ฟองก็บอกว่าแบบอ่านก่อนนอนพี่ฟองจะแบบอ่านจนดึกๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามินเป็นคนที่แบบจริงๆมินนอนดึกได้แต่ว่ามินว่าแบบถ้าอ่านหนังสือตอนดึกแล้วมินจะง่วงแบบเคยลองแล้วแบบมันหลับตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามินเป็นคนตื่นถ้าตื่นแล้วก็คือตื่นเลยอะไรเงี้ยก็แบบตื่นมาอ่านตอนเช้าดีกว่าอะไรเงี้ย
โอ้เขาทุ่มเทนะเขาอยากจะติดตั้งแต่ทีแรกเลยไง ไม่อยากจะไปจนถึงตรงนั้นแล้วมันจะเครียดหนักกว่าเดิมอ่ะคุณแม่ว่า